สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับกับแอด จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวทางช่องดูดีๆมีเฮ Channel ก็คลิปนี้เพื่อนๆจะได้ดูเช้าวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะเป็นคลิปแรกของวันนะครับผม วันนี้ผมก็มีเลขสรุปสองตัวบนสองตัวล่างมาให้เพื่อนๆได้พิจารณากันนะครับผม งวดที่ผ่านมาก็เข้าแต่ สองตัวบนนะครับสองตัวบนสำหรับสองตัวล่างนั้น หลุดไปนะครับหลุดไป ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆกันเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง เป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ สิบหก ศูนย์แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกๆข้อมูลทุกๆสูตรที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ ผมเองก็ไม่ทราบได้ว่าสูตรไหนจะเดินต่อสูตรไหนจะหลุดหวยจะออกอะไร อันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆนะครับผม ก็เตือนกันทุกคลิปนะครับ สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับผม อย่าเชื่อเลขดังอย่าฟังเลขดับนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ จะเป็นคนนำข้อมูลไปใช้นะครับผม ผมเองก็มีหน้าที่ คิดสูตร คำนวณสูตร ย้อนหลังให้ดูเท่านั้นนะครับผม ก็วางให้เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อหาสลากกินแบ่งนะครับผม ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นข้อมูลเลขดับ สองตัวล่างไปกลับนะครับสองตัวล่างไปกลับนะครับผม ประจำงวดวันที่ สิบหก ศูนย์แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวเลขก็เด่นแจ่มแจ๋วอยู่นะครับผมก็ให้ดับหลายหางนะครับให้ดับหลายหางดับไปกลับนะครับผม ไม่ว่าไม่รู้ว่างวดวันที่ สิบหก ศูนย์แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะหลุดอีกหรือเปล่านะครับผม ก็จะมีสูตรของผมมั่งสูตรของคนอื่นมั่งนะครับมา แมทกันนะครับผมมาแมทกันถ้า ดับหลายๆสูตรตรงกันถึงจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย เรามีเลขเด็ดเลขดับเราก็จะมีเลขเด่นล่างให้นะครับผม อันนี้ดับล่างนะครับผมดับล่าง อันนี้เด่นล่างนะครับเด่นล่างโอ้ทำไมสีไม่แจ่มเลยนะครับสีไม่แจ่มเลย อืม ก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนะครับผม แล้วก็จะเป็น สอง ห้า สอง หก ห้า หก แปด เก้า สาม หก ห้า เจ็ด หก เจ็ด ห้า เก้านะครับผม เด่นสุดนะครับก็จะเป็นศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ดนะครับผมสี่ เจ็ดแล้วก็ ห้า เจ็ดนะครับผมห้า เจ็ด ผมชอบมากก็จะเป็นหนึ่ง หก สี่ เจ็ดนะครับหนึ่ง หก สี่ เจ็ดที่ผมชอบนะครับผม ที่ผมชอบจริงๆก็จะเป็นหนึ่ง หก สี่ เจ็ดนะครับผม สำหรับพวกนี้ก็โอเคนะครับก็เด่นอยู่นะครับก็จะเป็นเด่นรองศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ดนะครับผมห้า เจ็ดก็ประมาณนี้นะครับเด่นล่างนะครับเด่นล่าง ทีนี้เรามาเลขดูเลขเด่นบนนะครับเลขเด่นบนก็จะเป็นหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ดนะครับ สำหรับหนึ่ง หก สี่ เจ็ดนี้เด่นทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมหนึ่ง หก สี่ เจ็ดนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเด่นรองนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หก แปดนะครับหก แปด ก็จะเป็นเด่นรองนะครับผม ก็ไม่เยอะนะครับเลขเด่นงวดนี้ไม่เยอะนะครับผม ทีนี้มาดูเลขดับสองตัวล่างนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเลขดับสองตัวบนนะครับสองตัวบน ดับไปกลับนะครับผมดับสองตัวบนไปกลับประจำงวดวันที่สิบหก ศูนย์ แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม เลขก็แจ่มแจ๋วอยู่นะครับไม่ต้องทวนนะครับผมแคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเลขดับประจำวันนะครับประจำวันอังคารนะครับผม ก็ฝากไปถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับใครอยากได้เลขดับประจำวันครบทุก เจ็ดวันเลยนะครับผมก็ทักมาทาง ช่องทางแชทได้นะครับทักมาเลยนะครับผม อันนี้ก็แปดปีจะเก้าปีแล้วนะครับยังไม่หลุดนะครับผม อันนี้ก็จะมีค่า ค่าเน็ตนะครับค่าสมองนะครับผม สูตรละ ไม่แพงนะครับสามสิบบาทนะครับสูตรละสามสิบบาทนะครับผม ก็จะมีเจ็ดสูตรเจ็ดวันนะครับผมใครเอาครบทุกสูตรก็จะให้ไปอยู่ที่ ฟรีหนึ่งสูตรนะครับฟรีหนึ่งสูตรให้ไปเลยหกวันวันที่เจ็ดให้ไปเลยลดให้สามสิบบาทนะครับผม ก็ ตั้งแต่ลงให้เพื่อนๆดูมานะครับก็ยังไม่เคยหลุดนะครับผม ก็แปดปีจะเก้าปีอยู่แล้วนะครับไม่ยังไม่หลุดนะครับผม ประจำงวดวันที่ สิบหก ศูนย์แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะเป็น หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง แปด เก้า สาม หก เก้า สาม แปด เก้า หก แปด เก้า นะครับผม เพื่อนๆก่อนที่จะทักแชทมานะครับผม ก็ลองเอา เลขตัวนี้นะครับ ไปลองเทียบดูสำหรับงวดที่ออกวันอังคารเท่านั้นนะครับวันอังคารไปเทียบวันอื่นไม่ได้นะครับไปเทียบวันอื่นไม่ได้นะครับผม ไปเทียบเฉพาะหวยที่ออกวันอังคารนะครับแปดปีเก้าปีแล้ว ยังไม่หลุดนะครับผม อันนี้ ถ้าใครอยากได้ครบทั้งเจ็ดวันนะครับผมก็ทักมานะครับผม ทักมาทางช่องแชทได้นะครับผม ก็ คิดซะว่าช่วย ค่าเน็ตอาจารย์นะครับผมช่วยค่าเน็ตแอดก็แล้วกันนะครับผม สำหรับสูตรดับสามตัวบนประจำวันนะครับ สูตรนี้ก็ สามสิบบาทนะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์สูตรละวันละสามสิบบาทนะครับผมสูตรละสามสิบบาทใช้ได้ตลอดชีพนะครับใช้ได้ตลอดชีพไม่ใช่วันที่สิบหกผ่านไปแล้ว งวดหน้าออกวันอังคาร จะเป็นเปลี่ยนเป็นเลขตัวใหม่ไม่ใช่นะครับก็ตัวเก่าตัวเดิมนี้แหละครับผมตัวเก่าตัวเดิมนี้แหละครับผม แต่ผมจะลงให้เฉพาะเป็นบางวันเท่านั้นนะครับผม ผมจะลงให้ดูได้ไม่ครบทุกวันนะครับผมใครอยากได้ครบทุกวันก็ทักมาทางทางช่องแชทได้นะครับผม ผมก็จะให้เลขบัญชีไปนะครับใครโอนเข้ามานะครับสามสิบบาท ได้ไปหนึ่งสูตรท่านเลือกได้นะครับจะเอาวันไหนนะครับผมจะเอาวันไหน สำหรับวันอังคารเพื่อนๆมีแล้วนะครับสำหรับวันอังคารเพื่อนๆมีแล้วก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ ก็เอาในนี้ไปใช้ได้เลยนะครับตลอดชีพนะครับผม อันนี้เลขดับแต้มรวมสามตัวบน ให้ดับไว้อยู่ที่แต้มเก้านะครับประจำงวดวันที่ สิบหก ศูนย์แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งวดที่ผ่านมาก็ให้ดับแต้มเก้านะครับปรากฏว่าสามตัวบนออกแต้มแปดนะครับผม เป็นแต้มที่ เดินยาวดับดีที่สุดนะครับแต้มนี้นะครับสูตรนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเลขดับแต้มรวมสองตัวบนนะครับประจำงวดวันที่ สิบหก ศูนย์แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับให้ดับไว้อยู่ที่แต้ม ศูนย์นะครับแต้มศูนย์งวดที่ผ่านมาให้ดับไว้อยู่ที่แต้มสี่นะครับผมแต้มสี่แต่ไม่ใช่ภาพนี้นะครับไม่ใช่ภาพนี้ อันนี้คือเลขดับแต้มรวมสองตัวล่างนะครับก็ให้ดับไว้อยู่ที่แต้มศูนย์เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย งวดที่ผ่านมาก็ให้ดับแต้มศูนย์เหมือนกันนะครับสำหรับแต้ม ดับสองตัวล่างนะครับแต่ไม่ใช่ภาพนี้นะครับที่ลงให้งวดที่แล้ว ไม่ใช่ภาพนี้นะครับผม ครับก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผม อันนี้เลขดับแต้ม ประจำวันอังคารนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดับแต้มนะครับดับประจำวันอังคารเลยนะครับผมใช้ได้ทุกงวดนะครับ แปดปีกว่าเก้าปีแล้วนะครับยังไม่หลุดนะครับผม อันนี้คือเลขดับสองตัวบนไปกลับนะครับ อันนี้เลขเด่นบนนะครับเลขเด่นบนก็เด่นสุดก็จะเป็นหนึ่งหกสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับเด่นสุด นอกนี้ก็มีติดดับนิดๆนะครับดับนิดๆถ้า ก็มีโอกาสหลุดมาได้นะครับพวกนี้มีโอกาสหลุดมาได้นะครับผมไม่ใช่ว่าเลขเด่นแล้วจะมีสิทธิ์ออกเท่านั้นนะครับบางทีเลขเด่นไม่มาเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาเด่นสุดก็ไม่ออกนะครับมาออกตัวรองนะครับมาออกตัวรอง ดับสองตัวบนสองตัวล่างนะครับดับสองตัวล่าง อันนี้ก็เป็นเด่นล่างนะครับเด่นศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ด ห้า เจ็ดนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผม ที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับก็ ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม ขอย้ำนะครับผมใครต้องการดับ ครบทั้งเจ็ดวันนะครับทักแชทมาได้นะครับผม ทำไมถึงผมถึงพูดแบบนี้นะครับ หนึ่ง เพื่อเป็นการช่วยค่าเน็ตของอาจารย์นะครับผม ช่วยค่าเน็ตของอาจารย์ ก็ มันก็ไม่แน่นะครับผม ผมก็รู้สึกเบื่อๆเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าทำไปก็ ไม่มีอะไรขึ้นมานะครับเพราะว่า ทางช่อง YouTube เขาก็ยังไม่มีค่าอะไรให้นะครับผม ผมอาจจะหยุดจะเลิกไปก็ได้นะครับผมเพราะว่าสูตรนี้ ผมอาจจะไม่ได้ลงให้บ่อยๆนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจนะครับสำหรับเลขดับประจำวันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม